ระยะยอดเสาไฟตรงนั้นที่ผมส่องนะครับ ตรงนั้นก็เกือบเกือบสามร้อยเมตรเลยนะครับพี่ๆ ประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเก้าสิบ เมตรเลยนะครับ วันนี้แสงจ้าซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับพี่ๆว่าตรงไหน ตรงนู้นเลยครับเห็นไหมครับ นู้น เลยหลังคาบ้านสีส้มๆไปอีกนะครับ โคตรไกลเลยนะครับพี่ๆ ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ นี่ Discovery นะครับ hi หก ยี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ sf นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งปกติธรรมดานะครับ ไม่ใช่เส้นเล็งขยายตามนะครับพี่ๆ นี่ ตัวจริงสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องระบบสปริงนะครับ ทนอ่าทนแรงรีคอยได้สูงนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่หน้าเลนกว้างถึงห้าสิบมิลเลยนะครับ นี่ระยะใช้งานเขาก็ได้ตั้งแต่ เจ็ด เมตรถึงสามร้อยเมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆ อ่าเดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค V.1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องจะเอาใจพี่ๆสายล่านะ ด้วยกล้องอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Discovery เลยนะครับผม โคตรสวยเลยนะพี่นะ Discovery นะครับ hi นะครับ หก ยี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ sf นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นกล้องเส้นเล็งปกติธรรมดานะครับ นะ เป็นกล้องเส้นเล็งปกติธรรมดา แต่ว่าเส้นเล็งเขาสวยมากนะครับ ตัวกล้องดีไซน์เขาก็สวยมากเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับพี่ๆ ของแถมนะครับก็จะมีนี่ครับ ใบคุณสมบัติกล้องนะครับ สมุดคู่มือ ผ้าเช็ดเลนนะครับ ขาจับกล้องนะครับ ขาจับกล้องก็กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้องคอท่อสามสิบมิลนะครับ สำหรับรางจับปืนนะครับ พี่ๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสิบเอ็ดมิลหรือยี่สิบมิล สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ มีให้เลือกสองขนาดนะครับผม แล้วก็มีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ไฟฉายคาดหัว ของแถมครบเซตแบบนี้ครบชุดแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ๆ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับ มีแถมไปให้หมดนะครับ มีขาจับมีแถมไปใช้งานได้เลยนะพี่นะ ซื้อไปติดตั้งใช้งานได้เลย มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้ให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับพี่ กล้องตัวนี้เขาเป็นระบบปรับนอกนะครับ นี่ ปรับนอกล็อกได้ นะครับ แล้วปรับก็ค่อยๆปรับนะครับพี่ ไม่ใช่หมุนกรึกกรึกอย่างนั้นแป๊บเดียวนะครับ ใช้งานแป๊บเดียวนะ ปรับบนล่างนะครับ ซ้ายขวา นะครับ เป็นปรับนอกหมดนะครับ ปรับเสร็จแล้วอย่าลืมกดลงล็อกนะครับ แล้วก็สองอ่า เขาสามารถ set zero ได้นะพี่นะ แค่ถอดตรงนี้ออกนะครับ นี่ถอดตรงนี้ออก ผมถอดให้ดู นี่นะครับ แค่หมุนตรงนี้ออกนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับ และหาอะไรมาไขนะครับ ยกเบ้าออก set zero ได้เลยนะครับผม นี่ ใช้งานง่ายนะพี่นะ นี่ ปรับบนล่าง ซ้ายขวาเป็นปรับนอก แล้วก็ปรับหลาข้างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่มีปรับหลาข้างให้นะครับ เพราะกล้องตัวนี้ส่องไกลนะครับ ต้องมีปรับหลาช่วยนะครับพี่ๆ นะ ต้องมีปรับหลาช่วย นี่ แล้วก็ตรงนี้ปรับซูมนะครับ นี่ ซูมได้ตั้งแต่ หกถึงยี่สิบสี่ เท่าระยะใช้งานก็ได้ตั้งแต่ เจ็ด เมตรนะครับ ถึง สามร้อย เมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายนะพี่นะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับ สวยๆสีฟ้าๆเนี่ย ตรงนี้เขาเป็นระดับน้ำตั้งกล้องไปในตัวนะพี่นะ นะ นี่ ดูระดับน้ำของเขาก็ได้เห็นไหมครับ ถ้าตั้งตรงก็ฟองอากาศก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังเห็นไหมครับ ปรับตาหลังสำหรับพี่ๆท่านไหน มีปัญหาด้านสายตา สายตาสั้นสายตายาวก็ใช้ปรับตาหลังช่วยได้เยอะเลยนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ สายตาปกติ นะ แค่ตั้งกล้องให้ตรงเป้าตรงจุดที่เราต้องการ แค่นั้นก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่ การใช้งานประมาณนี้เลยครับพี่ๆนะ ดีไซน์เขาสวยมากนะครับ มีฝากระดกหน้าหลังให้เลยนะครับผม อ่ะผมลืมแจ้งไป กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องระบบสปริงนะครับ อ่า รับแรง recoil ได้สูงนะครับ นี่ทนทานแรง recoil ได้สูงนะครับ เป็นกล้องระบบสปริง พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ตามนี้ได้เลยครับพี่ๆนะ มี Facebook นะครับ ชื่อเพจนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ไม่สามารถเอา ไอ ดี ไลน์ ผมแอดมาได้ ก็เอาเบอร์โทรแอดมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ ขึ้นเหมือนกันนะ ง่ายกว่าด้วย อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่นะ กับเจ้ากล้อง Discovery นะครับ hi หกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบ sf นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิก ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ